สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ในเกม House Flipper นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตกแต่ง office ต่อนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เหรียญผมไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะเริ่มจากไปซื้อโต๊ะก่อนนะครับ โต๊ะทำงานนะครับ วางไว้มุมนี้โอเคหรือเปล่า เดี๋ยวต้องหามุมนะครับ ผมว่ามันชิดไป เดี๋ยวเลื่อนออกมาอีก ให้เอาไว้ให้ข้างหลังมันเอาเก้าอี้วางไว้ได้อีกนะครับ ก็จะเอาตัวนี้ เพราะว่ามันมีตัวเดียวนะ ก็หมุนให้มันตรงครับ ก็ตกแต่งตามสไตล์ของผมแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่แมทกันบ้างนะครับ ได้โต๊ะเก้าอี้แล้วผมก็จะเอาโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าผมปลดล็อกเหรียญแล้วครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์มันก็จะต้องเสียเหรียญนะครับเอาที่แบบเน้นง่ายๆก่อนแล้วกัน มุมนี้เดี๋ยวผมจะซื้อทีวีมาติดนะครับ ก็จะเอาจอแบนติดไว้ข้างฝาผนังนะครับ โอเคแล้วครับ ก็จะซื้อโต๊ะนะครับเอาวางไว้ใต้ทีวีนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเอาโซฟาครับ ก็ต้องใช้เหรียญนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสไตล์ผมนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ผมว่าสีมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนผนังนะครับ เอาเป็นสีเป็นอิฐดีกว่า จะเอาเป็นอิฐแดงนะครับ เป็นสไตล์หลอดไม่เรียบเกินไปนะครับ ก็จะหาต้นไม้นะครับ มาประดับให้มันแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ สร้างออกซิเจนนะครับ ก็จะเอาไว้สองข้างนะครับ ฮวงจุ้ยนี่ผมก็ดูเองนะครับ อืม ผมก็จะซื้อโทรศัพท์ไว้นะครับ วางไว้ที่โต๊ะทำงานเลยนะครับ ซื้อถังขยะนะครับ ไว้ใต้โต๊ะทำงานนะครับ ก็จะเอาไว้มุมนี้แล้วกันนะครับ ส่วนมุมนี้ผมก็จะเอาเป็นชั้นวางหนังสือนะครับ แล้วก็เน้นตกแต่งสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ หรือว่าสิ่งที่เราชอบนะครับ ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ แล้วก็เอาหนังสือครับมาวางนะครับ ใช้เหรียญค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะวางทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวตรงกลางผมจะหาต้นไม้มาวาง นี่มันก็ดูใหญ่ไปนะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมเห็นกีตาร์นะครับ ผมชอบกีตาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาวางประดับด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มุมมุมนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าจะเน้นหน้ามาทางนี้นะครับ โอเคนะครับ เริ่มมีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็มีเสียงเพลงนะครับ ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมย้ายโต๊ะทำงานมาทางขวานิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตรงฝั่งทางนู้นผมจะทำเป็นซึ้งล้างจานนะครับ ล้างจานล้างแก้วนะครับ แบบมีไมโครเวฟแล้วก็พวกกาแฟอย่างนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ office ต้องมีนะครับ เวลาเล่นเกมผมต้องเล่นเหมือนแบบชีวิตจริงเหมือนชีวิตผมเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนะครับ จะได้สมจริงนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับ ผมก็จะเอาสีนี้นะครับ และก็จะเอาซึ้งนะครับ ไว้ล้างแก้วนะครับ อ๋อ มันวางไม่ได้นะครับ มันติดผ้าม่านนะครับ ผมว่าผมต้องขายผ้าม่านผมออกก่อนนะครับ เอาเป็น office ที่ไม่ต้องมีผ้าม่านก็ได้นะครับ เก๋ไปอีกแบบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาเคาน์เตอร์ลอยนะครับ เดี๋ยวเลือกมาก็จะเป็นเอาแบบสีเดียวกันนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ เป็นลายไม้นะครับ ก็จะแขวนไว้ด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาหาอุปกรณ์ตกแต่งนะ ก็จะหาอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เสริมตกแต่ง แต่ผมว่า office ไม่ต้องมีมีดก็ได้นะ หาเป็นพวกที่ชงกาแฟดีกว่านะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปไว้ชงกาแฟนะครับ เผื่อทำงานเหนื่อยๆ อยากให้สดชื่นก็ต้องกินกาแฟนะครับ มันต้องมีติด office ไว้บ้างนะครับ ไมโครเวฟนะครับ ไว้อุ่นกับข้าวนะครับ เผื่อวันไหนมีงานหนักๆอย่างนี้นะครับ ก็จะสะดวกสำหรับเรานะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ เวลาผมเล่นเกมผมชอบเอาตัวเองไปอยู่ในเกมนะครับ
Okay.
ในตัวเกมมีความรู้สึกไง ผมก็ชีวิตจริงผมก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็นี่ครับตู้เย็นนะครับ ก็จะเอาไว้มุมนี้ แต่ว่าจะเลื่อนมาให้มันติดตรงนี้ครับ ปิดหน้าต่างบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมดูฮวงจุ้ยของผมแล้ว ผมว่ามัน work ครับ มันผ่านครับ อ๋อลืม เราต้องมีปริ้นด้วยนะครับ เอาไว้ปริ้นเอกสารนะครับ office เรานะครับ ผมลืมไปนะครับ ก็จะเอาไว้ตรงนี้แหละครับ บนโต๊ะทำงานของเรานะครับ มุมนี้ยังขาดแก้วกาแฟอยู่นะครับ มีแก้วกาแฟด้วยครับ กาแฟนะครับ แก้วง่วงนะครับ ก็จะซื้อต้นกระบองเพชรนะคะ ไปไว้ต้นนี่ครับ ข้างบนชั้นวางหนังสือนะครับ จะได้มีชีวิตวาเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ มันก็จะดูรกๆหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่รก เอ้ย ไม่เป็นไรสำหรับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทางเข้าผมจะเอาต้นไม้นะครับ มาวางไว้สองต้นนะครับ ข้างละต้นนะครับ ตรงนี้มันโล่งๆต้องเอาอะไรนาฬิกาดีกว่า ซื้อนาฬิกามาติดนะครับ ดูเวลานะครับ ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเอารูปนะครับ มันโล่งๆเกิน รูปน้องหมาแล้วกันนะครับ ไม่แมทเท่าไหร่แต่ก็ตามความชอบของผมครับ ดูรกๆไปบ้างนะครับ เดี๋ยวใต้นาฬิกาตอนนี้ก็เอาติดติดรูปภาพเพิ่มอีกนะครับ ต้องหาแนวนอนนะครับ ต้องเอารูปแนวนอนมาติดนะครับ ก็รกๆหน่อยนะครับ ความชอบใครความชอบมันนะครับ ไปดูในส่วนห้องน้ำนะครับ ผมก็จะเอาพวกต้นไม้นะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ประดับอีกทีนึงนะครับ ก็เพื่อให้ห้องน้ำมันมีชีวิตชีวาเหมือนกันนะครับ ก็วางไว้ตรงหน้าต่างนะครับ จะได้เจอแสงนะครับ สองต้นเลยนะครับ ส่วนต้นใหญ่จะเอาไว้มุมนี้นะครับ โอ้ ดูมีสีสันเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็จะเอาแปรงนะครับ แปรงสีฟันมาวางไว้นะครับ ห้องน้ำแต่ละห้องก็ต้องมีแปรงสีฟันนะครับ แต่ยาสีฟันเหรียญเราไม่พอนะครับ เอาแต่แปรงไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเอานี่ครับ เจลละเอแชมพูนะครับ แชมพูล้างมือนะครับ เวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องล้างมือทุกครั้งนะครับ โอ้ไม่พูดผิดนะครับ เวลาออกจากห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีทิชชู่นะครับ ก็เอาวางไว้มุมนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีกระเบื้องเอาสีนี้ดีกว่านะครับ จะได้ไม่ลายเกินไปนะครับ เข้าน้ำที่เวียนหัวตลอดเลยครับ อันนี้โอเคมันก็ยังไม่ค่อยเวียนเท่าไหร่นะครับ แต่กระเบื้องเดิมเมื่อกี้มันเป็นเวียนตานะครับ เข้ามานี่ต้องโอ้ นึกว่าเมานะครับ โอเค มีที่อาบน้ำก็ต้องมีแชมพูนะครับ ผมเอาแชมพูไว้อาบน้ำนะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เสร็จไปครับ ห้องน้ำผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบง่ายครับ ตามสไตล์ของผมนะครับ ผมชอบ แล้วก็ห้องรกๆนะครับ office รกๆของผม เน้นการใช้งานนะครับ ในแบบของผมนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ มันก็ได้อยู่นะครับ บ่งบอกถึงตัวของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ